สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก้อยพามาดูที่ดินตรงซอยรัฐขจรนะคะ สุทธิสาร ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่รวมกัน สามโฉนดนะคะ รวมทั้งหมดมีเนื้อที่อยู่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ลึกฝั่งละประมาณ ฝั่งด้านหนึ่ง สามสิบสอง เมตร อีกด้านหนึ่ง สามสิบเจ็ด เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างอพาร์ตเมนต์ สร้างตึกสูงได้ถึง แปด ชั้นนะคะ เป็นที่ดินผังสีน้ำตาลนะคะ ยแปดค่ะ เราไปดูที่ดินด้านในกันค่ะ เมื่อก่อนนี้ที่ดินตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวตึก ตอนนี้เราทำการทุบตึกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินที่เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นนะคะ ที่ดินตรงนี้ เดิมทีจะเป็นตึกนะคะ ตรงนี้ นี่เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากรถไฟฟ้า ห่างจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แค่ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ แล้วก็จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่ด้านข้าง มีคอนโดเพิ่งขึ้นใหม่อยู่หลายๆตึกนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับสร้างคอนโดแต่เป็นคอนโด low rise นะคะ หรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าในบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่อยู่แถวรัชดา ห้วยขวาง เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนจีนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากแยกเหม่งจ๋ายนะคะ ที่นี่รับรองถ้าขึ้นอพาร์ตเมนต์ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆ สามร้อยห้าสิบ ตารางวา เนื้อที่แล้วก็หน้ากว้าง สามารถที่จะทำอพาร์ตเมนต์ได้แบบสวยๆ ขึ้นสองตึกได้ได้เลยนะคะ พื้นที่เดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือถมเรียบร้อยแล้ว แล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นแบ่งเป็นที่ดินกับแบ่งเป็นตัวตึกนะคะ เดิมทีเป็นตึกตอนนี้เราเกลี่ยพื้นที่ทุกอย่างให้เรียบร้อยพร้อมที่จะพร้อมขายค่ะ สวยงามมากๆค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ หรือท่านไหนที่สนใจที่จะฝากขายที่ดิน บ้าน คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ก็สามารถติดต่อก้อยเข้ามาได้ ก้อยยินดีที่จะทำการตลาดแบบเข้มข้นให้แบบฟรีฟรีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าที่จะขายได้ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากทุกท่านนะคะ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ ติดตามที่ดินแปลงสวยแบบนี้อีกนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ